อ่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกันนะครับกับนักวิเคราะห์ของเราจับสัญญาณกันหน่อยนะฮะหลังการเลือกตั้งแบบนี้เนี่ยในมุมมองของนักวิเคราะห์ในฝั่งของบล.โกลเบล็กมองอย่างไรวันนี้พูดคุยกับคุณณัฐวุฒิ
ค่ะ
วงศ์เยาวรักษ์ครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์โกลเบล็กอยู่กับพวกเราครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กับคุณ
ครับสวัสดี
ค่ะ
ณัฐวุฒิ
ครับ
ครับ
อ่าได้แล้วครับ
โอเค
ค่ะ
ทีนี้ผมผมถามกันแบบตรงๆตรงนี้แหละนะครับเห็นผลการเลือกตั้งมาแล้วเนี่ยนะครับมันจะส่งผลกับตลาดหุ้นไทยอย่างไรครับ
ค่ะ
ครับผมอันนี้ก็จริงๆต้องบอกว่าต้องขึ้นกับอ่าเขายังครองเสียงกันได้หรือเปล่านะครับ
อืม
ครับเชิญครับ
ได้แล้ว
เพราะว่าเห็นล่าสุดเนี่ยก้าวไกลก็บอกว่าพร้อมจับมือกับเพื่อไทยแต่เพื่อไทยยังไม่ได้ออกมา ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินครับ
ได้ยินค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะ
ครับครับ
อ่าได้ยินเนาะ
ชัดเจนครับ
ค่ะ
อ่าก็
เชิญครับได้ครับ
คือทางก้าวไกลเนี่ยเขาก็บอกว่า อ่าจะจับมือกับเพื่อไทยนะครับแต่เพื่อไทยเนี่ยเขายังไม่เห็นส่งสัญญาณอะไรตอบกลับมานะครับจริงๆถ้าสองพรรคนี้จับมือร่วมกันเนี่ยมันก็ยังขาดอีกประมาณสักเจ็ดสิบเสียงนะครับเพื่อให้เกินเกินเรียกว่าทั้งสสกับสวมันเกินครึ่งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยยังไม่ได้ตอบรับข่าวบวกมากนักนะครับเพราะว่าหนึ่งคือเป็นการเปลี่ยนขั้วการเมืองด้วยนโยบายต่างๆจะมีการเปลี่ยนหรือเปล่าแล้วก็เสียงอ่ะพอรวมกัน สองพรรคใหญ่ที่ได้คะแนนนำมันก็ยังไม่ไม่เกินครึ่งหนึ่งของเสียงสสและสวด้วยนะครับก็เลยทำให้ตลาดยังกังวลอยู่ว่าจริงๆแล้วรูปแบบของภาครัฐหรือรัฐบาลเนี่ยใหม่จะเป็นยังไงกันแน่นะครับอันนี้ก็เลยทำให้คนเนี่ยยังชะลอการลงทุนอยู่นะครับเห็นตอนเช้าเปิดมาอ่ะเปิดบวกโดดไปแล้วก็ค่อยๆอ่อนลงมาตอนนี้เริ่มเข้าสู่แดนลบนะครับตอนนี้ก็ลบประมาณสักเกือบเกือบสามจุดแล้วนะครับ
อืมครับผมอ้าวนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่ามองมองมุมแบบนี้ครับอ่าเราเรา
อืมค่ะ
เรามองภาพอย่างไรครับถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนขั้วขึ้นมาเป็นก้าวไกลจับกับเพื่อไทยนะครับซึ่งซึ่งมันโอกาสสูงอยู่แล้วแหละนะครับเราเรามองอย่างไรครับกับอีกหนึ่งกรณี ผมไม่ได้มองภาพว่าไอ้ฝ่ายฝ่ายค้านจะจับมืออะไรกันได้นะฮะหรือว่าในฝั่งของขั้วเดิมจะจับมืออะไรกันได้กับอีกหนึ่งกรณีเจอเรื่องของการขัดขวาง ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรคุณคุณบูมช่วยมองสอง scenario นี้หน่อยครับ
ครับผมก็คือถ้าสมมติจับมือกันนะครับอันนี้เราก็มองว่าส่วนใหญ่ต้องบอกว่าทุกพรรคเลยตอนเขาหาเสียงเนี่ยเขาเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นอ่ารัฐสวัสดิการก็คือมีสวัสดิการให้มีการช่วยเหลือนะครับอันนี้เนี่ยก็จะทำให้พวกแบบอ่าภาคเอกชนเนี่ยอ่ะได้รับผลกระทบด้วยนิดนึงนะครับอย่างเช่นทุกพรรคเนี่ยจะชูไปเรื่องของอ่าการรักษาพยาบาลก็ดีอันนี้ก็อาจจะกระทบกับพวกอ่าโรงพยาบาลที่เป็นระดับเอกชนระดับกลางๆนะครับอันนั้นพอภาครัฐเขาบอกเขาจะไปเร่งทำเรื่องของการแพทย์ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นราคาถูกขึ้นพวกเอกชนระดับกลางๆก็อาจจะได้รับผลกระทบด้วยนะครับอันนี้ของของ
อืม
ทางภาครัฐนะครับแต่ถ้าบอกว่า ในส่วนของคำถามที่สองคำถามที่สองนี่ขออีกรอบนะครับคุณแซม
<laughs> ถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วกันนะฮะก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาล
อ่า
อ่าจะจะจะเป็นยังไงครับ
อ๋อ อันนี้ถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาลอันนี้มองมองว่าน่าจะแย่กว่านะครับ หมายถึงว่าส่งผลกระทบด้านลบกับทางตลาดหุ้น เพราะว่าถ้าสมมติเขาไม่ได้แล้วเขาคงเสียงข้างมาก สมมติว่าก้าวไกลไม่ได้เพื่อไทยไม่ได้แล้วอีกฝั่งหนึ่งได้เหมือนเดิมนะครับ เสียงมันจะปริ่มปริ่มกันมากเลยทีเนี้ยมันจะสามร้อยกว่ากว่ากับสี่ร้อยอ่ากับสามร้อยกว่ากว่าและก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะไปชิงพวกพรรคเล็กอ่าหรือพวกพรรคภูมิใจไทยมาได้นะครับอ่า
ครับครับ
เพราะว่า รอบรอบนี้ต้องบอกว่าพวกพลังประชารัฐหรือทางไทยสร้างไทยเนี่ยคะแนนเสียงเขาถือว่าค่อนข้างน้อยต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับแต่ถ้าได้คะแนนเสียงจากสวอ่ะแล้วก็รวมกับทางภูมิใจไทยเนี่ยมันก็อาจจะคู่คี่กับอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับขึ้นอยู่กับสวเหมือนกัน
อืม อืมนะฮะ อืมคือสวโหวตอะ
แต่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะมองไม่ดีสรุปก็คือถ้าอย่างนั้นนะกลายเป็นว่าเสียงมันไม่ได้ครองข้างมากเดี๋ยวพอตั้งรัฐบาลเสร็จจะผ่านพวกร่างต่างๆมันก็จะผ่านได้ค่อนข้างยากนะครับอย่างนั้นจะมองไม่ดีสุดแล้ว
อืม
ครับผมอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เอาอย่างนี้มันก็ยังมีความไม่ชัวร์อยู่อย่างที่คุณบูมบอกไปนะครับอ่าเราเรา
ค่ะ
เราวางเกมอย่างไรในการลงทุนดีฮะ
ครับผมอันนี้ก็แนะนำตัวที่มี ผลประกอบการเติบโตนะครับที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีตัวซาบีน่านะครับแล้วก็มีตัวสปานะครับ
อืม
ครับ
ตัวซาบีน่าก็ไตรมาสหนึ่งก็เติบโตต่อเนื่องเลยนะครับเรียกว่า record high ปีที่แล้วต่อไตรมาส max สุดประมาณร้อยหนึ่งซาบีน่าออกมาไตรมาสหนึ่งของปีนี้ร้อยสิบเจ็ดนะครับก็หลักๆเลยก็คือเขามองว่าเศรษฐกิจเริ่มกลับมาฟื้นตัวแล้วก็มีมาตรการช็อปดีมีคืนนะครับแล้วก็ในส่วนของ ผลิตภัณฑ์ใหม่อย่างเช่นบาเลสของเขานะครับวันนั้นไปประชุมเขาก็บอกว่าโอ้ยทุกคนบอกใส่สบายนะครับอ่าแล้วก็มีขยายธุรกิจไปยังฟิลิปปินส์ด้วยหลังจากซื้อโมด้านะครับซาบีน่าก็เข้าถือหุ้นใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในโมด้าก็ โมด้าเขาก็จะเป็นผู้จัดจำหน่ายหลักในฟิลิปปินส์ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอีกปัจจัยที่หนุนผลประกอบการเขาแต่ว่าจะเริ่มคอนโซลเนี่ยน่าจะคอนโซลตั้งแต่ไตรมาสสองถึงไตรมาสสามเริ่มคอนโซลตรงนั้นเป็นต้นไปนะครับ
อืมครับผมอ่ะนะครับ ในในในส่วนของซาบิน่าเองนี่ตอนนี้ ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ฮะจริงๆแล้วขึ้นไปแตะสามสิบแล้วด้วยซ้ำนะครับเรามองไงฮะตอนนี้ก็ new high ใช่ไหมถูกถูกถูกไหม
ใช่ครับก็จากที่ประชุมกับเขาเนี่ยเขายังค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าปีนี้เนี่ยรายได้น่าจะโต สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือรายได้ New High เลยแล้วก็ จี พี จี พี ปีที่แล้วอยู่สัก สี่สิบแปด ตอนนี้กลับมาประมาณสัก ห้าสิบ นะครับก็หลังจากที่ยังมีการเอาซอร์สต่อเนื่องมีการปรับรูปแบบของ ผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับทำให้สามารถขึ้นราคาได้แล้วก็ เรามองว่ามีโอกาสที่จะ New High ต่อเนื่องนะครับตัวนี้เราก็ยังแนะนำซื้อนะครับถ้าใครกังวลว่าโอ๊ยมันจะถ้าเล่นสั้นเนี่ยซื้อเก็งกำไรได้แต่ถ้าจะเล่นยาวอาจจะต้องรอย่อนิดนึงนะครับย่อลงมาแล้วค่อยหาจังหวะเข้าซื้อ
ครับผมอ่ะนะครับบริเวณไหนดีฮะ
ค่ะ
คุณบูม คุณบูมครับ เดี๋ยวสักครู่นะฮะคุณผู้ชมฮะ สัญญาณขาดหายไปนะครับแต่เอาล่ะเราเห็นภาพของซาบิน่าหนึ่งแล้วก็
ค่ะ
ฮัลโหล
ตัวของสปาหนึ่งนะครับคุณบูม
ค่ะ
ฮัลโหลได้ยิน
ครับ
เสียงมาแล้วค่ะ
ไหมครับ
ครับครับซาบิน่าแนวรับแนวต้านครับ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินไหมครับคุณบูมครับ คุณบูมครับ
ฮัลโหล
ซาบิน่าแนวรับแนวต้านครับ
อ่าได้ยินไหมครับ
ครับ
ได้ยินค่ะ
อ่ะมาแล้วครับซาบิน่าแนวรับแนวต้านหน่อยครับคุณบูมครับ
อ่า แนวรับแนวรับของซาบีน่าให้ ยี่สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบเก้า นะครับแล้วก็เอ่อแนวต้านมี สามสิบสอง บาทนะครับสำหรับตัวซาบีน่าครับ
ค่ะ
ครับผมอ่ะไป
อ่ะ อ่ะอีกตัว
อีกตัวหนึ่งฮะ
สปา
อีกตัวหนึ่งเป็นตัวสปานะครับตัวสปาก็เรียกว่าฟื้นตัวขึ้นตามตัวท่องเที่ยวด้วยนะครับ อ่าตัวท่องเที่ยวเนี่ยก็อ่านักท่องเที่ยวเข้ามาปีนี้อ่าต้องบอกว่าเดือนหนึ่งประมาณสักสองล้านกว่าคนนะครับไตรมาสแรกก็ไปหกล้านกว่าแล้วแล้วก็เข้ามาเนี่ยเท่าที่เราเห็นตัวนักท่องเที่ยวเข้ามาก็มีการใช้บริการสปาเพิ่มขึ้นนะครับสปาไตรมาสหนึ่งที่งบเพิ่งออกมาเลยก็ไตรมาสสี่ปีที่แล้วกำไรสิบสี่ล้านไตรมาสหนึ่งโผล่มาแล้วห้าสิบนะครับทั้งปีเราทำประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอันนี้ก็เรียกว่าเกือบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะยังเหลืออีกสามไตรมาสนะครับจริงๆไตรมาสแรกเนี่ยควรจะได้ยี่สิบห้านี่คือดีกว่าคาดค่อนข้างมากเลยนะครับก็มีแนวโน้มที่จะปรับเพิ่มประมาณการได้นะครับสำหรับตัวสปาก็หลักๆเลยเห็นเขาเริ่มกลับมาขยายสาขาด้วยนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวเข้ามาต่อเนื่องด้วยครับ
ครับ
ค่ะ
อ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นก็แนวนี้นะครับพี่มนต์ครับ
อืม
ทีนี้มาคำถามพี่มนต์จริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มที่เกี่ยวพันกับเรื่องของ
ค่ะ
JMart เนี่ย
อืม
เอามีมีคำถามพอสมควรอยู่เหมือนกันฮะเชิญเลยครับพี่มนต์ฮะ
ค่ะ
JMart เป็นยังไงฮะ
อ่าเจมาร์ทค่ะ
JMart นะครับ JMart ตอนนี้ยังถือว่ากราฟลงมาแล้วก็ยังพักฐานอยู่นะครับยังถือว่าอยู่ในแนวโน้มขาลงถ้าดีดขึ้นไปแล้วไปยืนเหนือยี่สิบเอ็ดไม่ได้อันนี้เรายังมองว่าค่อยๆซึมตัวลงนะครับ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะนะครับอีกตัวหนึ่งประกาศผลประกอบการมาแล้วพาแม่เละเลยนะฮะนั่นก็คือตัวของซิงเกอร์ครับ
ค่ะ ซิงเกอร์
ราคาลดเหลือ สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ เลยกระโดดเลยวันนี้
อืม
เจอผลประกอบการแบบนี้ครับ
ครับ ก็สำหรับซิงเกอร์เห็น เอส จี ซี มีผู้บริหารลาออกแล้วก็ผลประกอบการเริ่มชะลอตัวนะครับก็ไปดึงให้ซิงเกอร์ชะลอตัวด้วยอันนี้ก็ถ้าดีดขึ้นไปแนวต้านหลักๆเลยเนี่ยที่เราเห็นจะอยู่ประมาณสัก สิบสามจุดห้า นะครับ สิบสามถึงสิบสามจุดห้า ถ้าดีดยังไม่ผ่านตรงนั้นยังแนะนำ Wait and See อยู่เช่นกันนะครับ
อืม
อืม
ครับครับอ่ะนะครับตัวของซิงเกอร์
อ่า
JMart มีสัก สองสาม คำถามครับพี่มนต์ครับเชิญครับ
อ่าแสนสิริค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
แสนสิรินะครับแสนสิริลงแรงเลยอันนี้ก็เริ่มเข้าสู่แนวโน้มขาลงค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะว่าเป็นหุ้นเกี่ยวโยงกับตัวการเมืองด้วยนะครับพอเขาเหมือนแบบไม่ได้แบบเป็นเสียงหรือชนะแบบท่วมท้นแลนสไลด์เนี่ยก็เลยทำให้อ่ะแรงเก็งกำไรเนี่ย
ครับ
น้อยลงแล้วก็มีแรงขายออกมาแนวรับหลักๆเนี่ยเรามองแถวๆบาทหกสิบนะครับตรงนั้นบาทหกสิบบาทหกสิบห้าน่าจะมีการ rebound เพราะมันเป็น low ของรอบก่อนนะครับแล้วก็เรามองว่าอ่ะตอบรับข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองไปพอสมควรด้วยถ้าลงไปแถวๆบาทหกสิบถึงบาทหกสิบห้าก็เล่นรีใครจะเล่นเล่น rebound เฉยๆนะครับยังไม่แนะนำว่าจะกลับเป็นขาขึ้นใหญ่ๆเพราะว่ามันผ่านเรื่องของเก็งกำไรไปแล้วนะครับ
อืมค่ะ
อืม อ่ะดูกลุ่มทุนใหญ่กันหน่อยไหม
อ่า
พี่มนต์อ่ะอย่างเช่นซี
อ่าลองดู
พี โออ้าว
อ่าซี พี ออน
ซี พี โอ ครับ
ซี พี โอ นะครับ ซี พี โอ ก็อ่อนตัวลงมาเช่นกันนะครับวันนี้ก็มองอ่อนตัวลงตามตลาดด้วยโอ้ตลาดลบสิบจุดแล้วนะเนี่ย
อืม
ถ้าทางจะกังวลเรื่องของภาครัฐนะครับว่าอาจจะจัดตั้งเป็นรัฐบาลได้สำเร็จหรือเปล่าจะครองเสียงข้างมากได้หรือเปล่าอย่าง ซี พี โอ วันนี้แนวรับหลักๆก็อยู่ที่หกสิบห้าบาทนะครับถ้าหลุดแนะนำ wait and see ก่อนนะครับ
ครับ
อ่าไป
เอาให้ครบ
เอสซีบี ล่ะคะอ่า SCB อืม
<laughs> แม่
SCB นะครับ SCB ก็ยืนเลี้ยงตัวออกข้างอย่าหลุดหนึ่งร้อยห้านะครับถ้าไม่หลุดหนึ่งร้อยห้ากลุ่ม SCB ยังพอไหวนะครับแต่ถ้าหลุดหนึ่งร้อยห้าแนะนำ wait and see เช่นกัน
อืมค่ะ Advance ค่ะ Advance
Advance นะครับโอ้ Advance ก็ย่อเช่นกัน
ค่ะ
Advance นี่เน้นยืนเหนือสองร้อยสิบห้านะครับถ้าหลุดสองร้อยสิบห้าแนะนำชะลอลงทุนนะครับ
อืมครับ
ค่ะ
อ่ะกราฟไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ค่ะ
เขาไฟฟ้าโดนเยอะอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมา
โรงไฟฟ้าก็โดนเยอะเพราะว่าทุกพรรคเลยเนี่ยเข้ามาบอกอยากลดค่าไฟนะครับพอถ้าลดค่าไฟปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่โรงไฟฟ้าเนี่ยเขาจะมีค่าไฟจากสองส่วนคือส่วนจากทางขายครัวเรือนกับขายอุตสาหกรรมนะครับถ้าลดเนี่ยลดหมด
ค่ะ ค่ะ
ขายอุตสาหกรรมเนี่ยจะเป็นตัวทำกำไรหลักให้กับกลุ่มโรงไฟฟ้าถ้าเขาปรับลด ค่าไฟของอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะเป็นประเด็นลบหมดเลยนะครับ
อืม
อืม
ก็ของกราฟนี่ก็ย่อลงมาแนวรับต่อไปจะอยู่ประมาณ สี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้า นะครับแนะนำรอตรงนั้นแล้วค่อยเข้าเล่นเด้งนะครับ
อืมครับผมเอาประมาณนี้นะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับคุณบูมครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ยินดีครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะก็มาติดตามต่อไป
อืม
<laughs> คือที่พี่มนต์กับพวกเราถามกันเนี่ยนะครับก็แน่นอนแหละครับเราก็หยิบตัวหุ้นที่มันเป็นแบบว่าใหญ่ๆที่มันดูเหมือนมีมีประเด็นในก่อนหน้านั้นนะครับกับกรณีที่ก้าวไกลเนี่ยเขาก็เขาก็ประกาศชัดเจนนะครับว่าเขาเนี่ยจะพยายามที่จะเดินหน้าไปสู่แบบว่าข้างล่างมากกว่านะครับจะกระจายจากข้างบนลงข้างล่างเอาอย่างเช่นตัวของที่ดินอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ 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 อืมอืม ค่ะ
เขาจะไม่ให้เขาจะไม่เขาจะรวมที่ดินของบุคคลเลยนะ
ค่ะ
นะฮะสมมุติว่าผมเป็นเจ้าสัวเจริญแล้วผมถือที่ดินไว้เยอะอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับเขาบอกให้รวมกัน <laughs> คือจะจะไม่จะไม่ได้เก็บภาษีที่ดิน แต่ละที่
อืม
และรวมกันเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยคิดเป็นก้าวหน้าภาษีก้าวหน้าขึ้นไปนะครับสามร้อยกว่า
อืม ค่ะ
ล้านบาทขึ้นไปถ้าเป็นเช่นนั้นนะครับ